มีไฟลุกท่วมเลยอ่ะรถไฟปีศาจชัดๆเลยนะเนี่ยมันกำลังจะวิ่งไปไหนอ่ะเฮ้ยมันจะวิ่งชนไข่ไดโนเสาร์ทีเล็กแล้วอ่ะ โอ้โหทีเล็กขอความ
เดินไปแล้วเดินไปแล้วโอ้ยิงยิงช่วยกันยิง โอ้โห
โอ้โห ณชา เจ้าไซเรนเฮดมันบุกทำลายเมืองอ่ะดูดิตึกพังหมดเลยรถไฟไหม้หมดเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วไซเรนเฮด หัวรถไฟมันลากรถไฟมาทำอะไรเนี่ย โอ้ยมันขนพวกไปไหนกันน่ะ โอ้โหย รถไฟผีสิงอ่ะมีไฟลุกท่วมเลยอ่ะรถไฟปีศาจชัดๆเลยนะเนี่ยมันกำลังจะวิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันจะวิ่งชนไข่ไดโนเสาร์ทีเล็กแล้วอ่ะ โอ้โหทีเล็กขอความช่วยเหลืออยู่เลยใครก็ได้ช่วยทีเล็กที โอ้ย Roblox มาช่วยทันนะโหไม่งั้นแย่แน่เลย รถไฟกระเด็นกระดอนหายไปไกลเลยนั่น เอ้ยไข่ไดโนเสาร์ปลอดภัยแล้วนะแม่ทีเล็กขอบคุณใหญ่เลย โอ้ยนี่ไง มันกระเด็นมาหมู่บ้านแล้วนะชารถไฟอ่ะ มันมาหมู่บ้านเราทำไมอ่ะ เฮ้ยไซเรนเฮดมันลงรถไฟที่หมู่บ้านเรา
ณชาเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันไหม โอเคไหมสนามเด็กเล่นเราอยู่ไหน สนามเด็กเล่นอยู่ไหนคะอยู่นี่นะเดี๋ยวไปเล่นกันปะ โอ้ณชาเล่นไม่ได้แล้วว่ะ
โอ้โหมันลงจากรถไฟมามันมาที่สนามเด็กเล่นบ้านเราทำไมเพียบเลย
โอ้โหเพียบเลยทำไมมันเยอะขนาดนี้ เยอะมากเลยณชาสัตว์ประหลาดเต็มเลยอะณชาเราจะทำยังไงกันดีณชาเอาคฑาพิเศษมาไหม โอ้โหเหรอเราต้องเรียกคฑาพิเศษมานะณชาเรียกคฑาพิเศษมาก่อนเร็ว เรียกคฑาพิเศษมา โอ้ ไหนได้มายังเย้ยิงมันจัดการมัน เออยิงไปเลยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ที่สนามเด็กเล่นใช่ไหม ยิงไป เอ้ยโดนณชายิงไปแล้วโอ้แต่มันไม่เป็นไรเลยณชา
เฮ้ยมันไม่เป็นไรนะชาเพราะว่าณชาได้กำลังเสริมดีกว่านะ
โอ้เรียกมาเรียกมา อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนอยู่ห้องไหน บินไปทางไหนบินไปทางไหน โอ้ยิงทางนั้นเหรอ
นั่นไง Roblox มาช่วยเราแล้ว โอ้โหได้ Roblox มาช่วยแล้วนะโอ้โห
ณชาช่วยไม่ได้ณชากับแม่ช่วยไม่ได้แล้ว แม่ณชาณชาโทรเรียกโทรเรียกเพื่อนมาเร็วโกโกวาเอาโทรศัพท์พ่อโทรเรียกเพื่อนโกโกวามาเร็ว เออเอานั่นก็ได้ฮัลโหลฮัลโหลกับเออ เออฮัลโหล เออมายังมายัง โอ้เสกเสกมาเสกโกโกวาขึ้นมา เสกมาโอ้เสกแล้วเสกชี้ไปทางไหนชี้ไปทางไหน โอ้นี่ครับณชาเสกหุ่นยนต์โกโกวามาช่วยแล้วนะครับ เดินไปแล้วเดินไปแล้วโอ้ยิงยิงช่วยกันยิง โอ้โห ชาช่วยยิงเลยนะชาช่วยยิงด้วย ชาช่วยยิง ช่วยยิงไปโอ้ เย้โหช่วยกันยิงมันระเบิดหายไปแล้วเลยอ้าดูดีแล้วยิงสัตว์ประหลาดแม่เลยบอกแม่เป็นสัตว์ประหลาดนะครับ <laughs> อ่าในที่สุดณชาก็ปกป้องสนามเด็กเล่นไว้ได้แล้วนะครับนี่ เออปกป้องสนามเด็กเล่นได้แล้วครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีบ๊ายบายฝากกดติดตามให้น้องณชาด้วยนะใช่ไหม โอเค